สวัสดีครับทุกคนกลับมาพบกับรายการ 24K GAMER อีกแล้วนะครับ วันนี้เราจะพาทุกท่านไปเล่นเกม Spore กันนะครับ ซึ่งเกมนี้ก็จะเป็นเกมที่สร้างชีวิตนะครับ เริ่มต้นสร้างชีวิต ในเกมก็จะมีดาวหลายดวงให้เราเล่นนะครับ เดี๋ยววันนี้เริ่มต้นเราก็เอาดวงนี้แล้วกันอยู่ตรงกลางพอดี อ่า นี่ครับ เริ่มต้นก็จะมีให้เล่นด่านแรกก็จะเป็นสัตว์เซลล์เดียว อันนี้ก็จะเป็นสองเท้าครับ ดูมีหน้าตามีอะไร เหมือนช่วงแรกของมนุษย์นะครับ พัฒนาจากสัตว์ขึ้นมาเป็นลิง แต่นี่จะเป็นสัตว์ต่างดาว อ่า ตอนนี้ก็เริ่มมีหมู่บ้าน มีอารยธรรม เริ่มต่อสู้กัน นี่ก็จะเป็นประเทศ มีรถถัง มีตึกรามบ้านช่อง อ่า นี่ก็เป็นเครื่องบิน อ่า ออกไปสำรวจนอกโลก นอกดาวอ่ะ อ่า เดี๋ยวเราไปเริ่มเล่นอะไรเลย อืม เริ่มมาก็จะให้เราเลือกกันนะครับ ว่าจะเป็นสัตว์กินพืช หรือจะเป็นสัตว์กินเนื้อ อืม ผมก็เลือกเป็นสัตว์กินเนื้อแล้วกัน อ่า นี่ก็ไม่มีอะไร ปึ๊บ อ่า นี่จะเป็นโหมดครับ อ่า หัดเล่นก็เล่น easy ก่อนแล้วกัน นี่ก็ตั้งชื่อ อืม ก็เป็น 24K อ่า ชื่อง่ายๆ ชื่อประจำของเรา อืม เข้าไปละ นี่ครับ เริ่มต้น ณ ใจกลางของสุริยะจักรวาลของกาแล็กซี่แห่งหนึ่ง เราก็พุ่งมากับอุกกาบาต ผ่านดวงอาทิตย์ มายังดาวที่เราเลือกไว้ ก็จะเริ่มสร้าง สปีชีส์แห่งความแข็งแกร่ง ยี่สิบสี่ เค ต้ม ลงไปละ ลงไปในน้ำครับ กระจาย ซึ่งก่อนที่เราจะแข็งแกร่งได้นั้น เราก็ต้องเริ่มพัฒนาเผ่าพันธุ์ของเราขึ้นมาจาก ในนี้ครับ นี่ครับ เผ่าพันธุ์ของเราอยู่นี่ เริ่มต้นจากเชื้อโรคนั่นเอง <laughs> อ่า ยินดีต้อนรับสู่โลกแห่งน้ำนะครับ โลกแห่งการไล่ล่าของสัตว์เซลล์เดียวนะครับ ภารกิจแรกของเราคือการกินและการเจริญเติบโตครับ ก็ไม่มีอะไรมากครับ กินจน skill เก็บไปเรื่อยๆจนเต็มหลอดเนี่ยครับ ก็พัฒนาไปเรื่อยๆ เริ่มมาอะไรกัน นี่ตัวเรา เราเป็นสัตว์กิน เป็น เป็นตัวกินสัตว์ครับ กินเนื้อ อ่า พูดไม่ใช่กินสัตว์ <laughs> กินเนื้อ กินเนื้อก็กินสีแดง นี่กินพืช เรากินไม่ได้ครับตอนนี้ เราก็ต้องกินเนื้อไปก่อน อ่า ไอ้มีตัวอย่างนั้น ไอ้ ก็มีสายพันธุ์อื่นอยู่ด้วยนะครับ รวมกันไป อ่า ขยายขึ้นมาละ อ่า ไอ้พวกนี้ก็ เนี่ยครับ เราก็โจมตีมันได้ครับ อุ้ย เปรี้ยวไปหน่อย เออ พอเรากินมันได้ครับ แล้วก็เนี่ยเป็นสัตว์ที่อยู่ร่วมกันนะครับ อ่า อันนี้ก็มี โอ้ย นี่ตัวใหญ่มาก อยู่มาก่อน อ่า เกมมันก็จะบอกว่า ถ้าเรากินสายพันธุ์อื่น เราก็จะ จะได้ skill ของมันมา เอามา modify ตัวของเรา มาทำให้ตัวเราแข็งแกร่งขึ้น นั้น เราก็ต้องเป็นผู้ล่าครับในเกมนี้ ตัวนี้ นี่ครับ ได้ skill เขาเข้ามาแล้วครับ กินมันได้ก็ได้เขามัน อุ้ย พลาดไปหน่อย โดนเขามัน อุ้ย หนีดีกว่า อ่า ตัวใหญ่ขึ้นแล้ว โอ้ มาสู่ อุ้ย ตัวนี้ใหญ่มากครับ หนีครับ เฮ้ย อย่า อุ้ย บอกว่าพี่พี่อย่าทำอะไรผม ผมติด ใจเย็นเย็น ติดอยู่ ใจเย็นเย็น ผมติดอยู่ อุ้ย อย่ามาทำอะไรผม อุ้ย เจอนี่อีก โอ้โห หนีครับหนี ตอนนี้ ห้ามเก๋าครับ เราต้องเป็นกระพง หนีก่อน หนีก่อน กินก่อน กินอะไรที่กินง่ายๆก่อน โอ้โห ตัวอย่างเป้งครับ มาใกล้ๆ อย่าไปอยู่ใกล้มัน หนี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  อ่า กินไอ้พวกอย่างนี้ครับ ไอ้พวกตัวอ่อนแอ อืม กินเข้าไปก่อน แอบก่อนครับ ตอนแรกเรายังไม่แข็งแกร่งครับ ต้องรู้จักหลบ รู้จักหลีกครับ โลกนี้มัน ผู้ล่ามันตัวใหญ่ครับ เราเป็น ตัวเล็กอยู่ ยังไม่ใช่จุดสูงสุด ไอ้นี่ ไอ้นี่ ไอ้นี่น่าสู้เว้ย อุ้ย ตัวใหญ่มาก อ๋อ ล่อให้มันกินกันเอง แล้วเราก็หนี เออ นั่นแหละ เหมือนเราจะฉลาดกว่านะ <laughs> โอ้ย นั่นเขา กินก่อนครับ ตอนแรก แอบแอบ อุ้ยอุ้ย มันรุมเรา อ้าว ใหญ่กว่าแล้ว เอ้ย อะไร ใหญ่กว่านะเว้ย นี่ พลาดแล้ว พลาดแล้วน้อง มาตอนพี่ตัวใหญ่ ไอ้นี่ตัวอะไรแปลกดี ขอกินหน่อยแล้วกัน โอ้ยโอ้ยนั่นพาอะไรมาหาเราอะตัวอย่างเป้งอะ อ่า ได้ skill ใหม่ครับ อ่า เดี๋ยวเดี๋ยวอีกนิดเดียว อืม อืม กินเข้าไป กินเข้าไป อ่า ตัวใหญ่ขึ้นอีกแล้ว เข้ามาสู่โลกที่ใหญ่กว่าเดิม เฮ้ย ไอ้ตัวนี้ใหญ่มาก ขอลองหน่อยแล้วกัน เฮ้ย ขอหน่อย มีปีก อยากมีปีกอะ เออ นั่นแหละ ได้ปีกมันมาแล้ว ไอ้นี่ ไอ้นี่ ไอ้นี่มีอะไร อุ้ย มันปล่อยพิษครับ มันปล่อยพิษ อันตรายครับ พิษอันตราย ตรงนี้ครับ ไม่ได้ครับ ไม่ได้ เรายังไม่แข็งแกร่งพอ พิษมันแรงมากครับ โดนแล้วเราก็โดนเล่น เดี๋ยว เดี๋ยว มีให้หาคู่ครับ ลองหาคู่ดูก่อน เอ้า ไอ้นี่มาเสียบตอนหาคู่ อ้าว เวรกรรมครับ <laughs> พลาดไปครับ ไอ้นี่มาทีเผลอ คนกำลังจีบสาวมาวิ่งมาพุ่งเสียบเฉยเลย เออ แย่แย่ เอาใหม่ เอาใหม่ หาคู่ก่อน โอ้โห ข้างล่างปากเบิ่มเทิมเลย อุ้ย เจออีกแล้ว อ่า หาคู่ผสมพันธุ์ครับ ต้อง modify ตัวเองครับ ไม่งั้นสู้ใครไม่ได้ครับ อืม อ่า ตอนนี้ก็ modify ครับ ตาน่าเกลียดมาก ไปอยู่ข้างหน้า เอาดวงเดียวได้ไหม โอ้โห เอาออกไปเลยตาอย่างนี้ไม่ชอบ เอาอย่างนี้ดีกว่า ปลอดภัยกว่า อ่า นี่เราที่เราได้มาครับ เจ็ตครับ เป็นเครื่องเจ็ตครับ ทำให้เราพุ่งได้เร็วมาก อ่า มีครีบ มีครีบ นี่ครับ โอ้โห คราวนี้แหละ ล่าสนุกแน่ เฟี้ยวเลย อ้าว หมดตังค์ <laughs> เฮ้ย เดี๋ยวกัน อ่ะ เราออกล่าก่อนแล้วกัน ให้สร้างชื่อ ก็ยี่สิบสี่เหมือนเดิม <laughs> ไม่ต้องคิดอะไรมาก เอาใหม่ เอาใหม่ อ่า เริ่มต้นมากินก่อนครับ ตอนแรกต้องกินก่อน กินให้ตัวใหญ่ เน้นกินไปก่อน เราเร็วขึ้นแล้ว เดี๋ยวเจอตัวไหนที่เราอยากได้ skill มัน เราค่อยออกตามล่ามันครับ เอ้า ทำไมกัดยากจัง อืม อืม ตัวใหญ่ขึ้นละ โอ้โห น้ำแรงมากครับตอนนี้ มีตัวใหญ่ๆว่ายผ่านมา นี่ไอตัวนี้ ไอตัวนี้ ไอตัวนี้ ไอตัว เฮ้ย ไอนี่ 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 เครื่องสวย เครื่องเจ็ต เฮ้ย อะไรเต็มตัว เออ ได้ skill ใหม่มันมาครับ อ่า ได้ skill skill มันเป็น skill กินพืชครับ จะทำให้เราสามารถกินพืชได้ อ่ะ เดี๋ยวแต่งงานก่อน หาคู่ก่อน หาคู่ก่อน ลองใส่ skill ดู อ่า อ่า เดี๋ยวลอง เดี๋ยวเปลี่ยนสีด้วยว่ะ สีน่าเกลียดว่ะ อ่า นี่ไม่มี โอ้ย อะไรวะเนี่ย อืม เหลือตาเดียว ไม่ได้ อืม ไม่มี ยังครับ ต้องออกล่าก่อนครับ ตังค์ไม่พอ อืม เดี๋ยวเป็น เป็นสีก่อน เป็นสีก่อน เออ นี่ ดูมีสีสันบ้าง อืม ตัวนี้ ไอตัวนี้แหละ ไอตัวนี้แหละ อืม อย่าหนีไปไหน เออ นั่นแหละ ไอ้เล็กๆนี่แหละ กินให้หมด เฮ้ย ไอ้นี่มี มี มีหลอดไฟครับ ต้อง เฮ้ย หลอดไฟเหรอ ขอกินหน่อย เฮ้ย ตัวนี้ ตัวนี้ ไอ้นี่ ไอ้ตาโปน โอ้ มันสู้ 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 อุ้ย ต้องอ้อมครับ ตามสูตรเรา นี่ นี่ ไม่รู้จักจังหวะ เข้าด้านข้างครับ เลี้ยวอ้อมครับ อุ้ย ตัวนี้เป้งมากครับ ใหญ่มากครับ อืม จังหวะชุลมุนครับ ไอ้นี่ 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 อืม เนื่องด้วยว่าเราเพิ่มความเร็วมากครับ ทำให้เราสามารถพุ่งตามได้เกือบทุกตัวในนี้ครับ มีเครื่องเจ็ตครับ โอ้ย ตัวใหญ่หนีเว้ย เอา อืม อืม นี่ครับเฮ้ยนี่ครับถ้าเจอเศษอุกกาบาตอย่างนี้ครับกัดเลยครับมันจะมี skill ครับ มี skill ให้เราครับเฮ้ยไอตัวนี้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 แปลกยังไม่เคยกิน เอ๊ะทำไมตามไม่ทัน เอ๊ะทำไมตามมันไม่ทัน เออ กินเข้าไป เฮ้ยไอตัวไอพวกเด็กแว้นนี่ว่ะเร็วมากครับเคลื่อนตัวได้ไวมากต้องหาจังหวะกินพวกมัน อยากได้ skill แบบมันจัง อุ้ยไอ้นี่บิ๊กบึ้มเลย บิ๊กบึ้มเลยอุ้ยกินเพื่อนเราด้วยหนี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  เอ้ยนั่นแหละจะกัดเราเหรอโดนซะ อ่ะ เรียกเพื่อนผสมพันธุ์ก่อน ใส่อุปกรณ์เพิ่ม เอ้าไปไหน ไหนอะ นี่เผลอ หนีครับหนีอ้อมมันรอเผลอ อุ้ย มัน เผลอครับรอมันเผลอครับ หนีก่อนครับ เลี้ยวฟ้าบ เลี้ยวฟ้าบรอมันเผลอโอ้ยนี่นี่นี่จังหวะดูจังหวะดูจังหวะความเร็วครับดูความเร็วของเราโอ้โห โดนตามติดติด หนีโว้ย ใครก็ได้ช่วยทีอ่าเนี่ยเนี่ย เออนี่แหละมีคนมาช่วยแล้วอุ้ย ช่วยที่ไหนอะมันฆ่าเราอีก <laughs> เฮ้ย ฮะ ออกมาเดี๋ยวแต่งงานก่อนเลย ผสมพันธุ์ก่อนเลยผสมพันธุ์ก่อนเลย นั่นเหรอผสมพันธุ์ก่อนเลย เดี๋ยวต้อง พัฒนาให้มันแข็งแกร่งกว่านี้ สู้ใครไม่ได้ตอนนี้ มีพิษครับมีพิษ มีจรวด อ่ากินพืชกินพืชได้ละ ลองใส่กินพืชดู เออ จะทำให้เราโตไปขึ้นครับมีสามารถกินได้ทั้งเนื้อสามารถกินได้ทั้ง พืชครับ มันจะทำให้เราหากินได้ง่ายครับดูครับนี่ครับ อืม ไปครับ ไม่ต้องว่ายหาอะไรมากมาย อืม เฮ้ย ไอตัวนี้เหรอ เปรี้ยวเหรอ เปรี้ยวเหรอ ตัวน้อย เฮ้ย ตัวใหญ่ครับ ลองวัดใจ อุ้ย อืม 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 เผื่อจะอ้วนนะ อ้วนนะเราอะ อุ้ย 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 โอ้โห แหลมเปี้ยวเลยฟัน หนี หนีก่อน หนีก่อน โอ้โห อะไรวะเนี่ย อืม อืม ตัวนี้ โอ้ย อุ้ย อุ้ย ไอ้ฟันใหญ่มา โอ้ย โอ้ย มันโหดมากครับ มันมีอาวุธรอบตัวไอ้พวกนี้ จะไปช่วยเพื่อน อืม อืม level up ครับ อ่า ตอนนี้เราก็มีสมองขึ้นมาครับ ไม่ใช่สัตว์เซลล์เดียว กระจอกกระจอกธรรมดาแล้ว มีสมองแล้วเว้ย โอ้ย อ่า กินครับ อ่า ข้างล่างก็จะให้เราผ่านด่านแล้วนะครับ ขึ้นไปเป็นสัตว์สองเท้าข้างบนบนบกกันบ้าง แล้วก็ขึ้นไปสู่บกนะครับ จากสัตว์เซลล์เดียวตอนนี้ก็พัฒนาขึ้นไปเป็นสัตว์สองเท้าเหมือนคนนะครับ เริ่มมาจากเชื้อโรคปรสิตจากในบึง <laughs> นี่ครับ เหมือนลูกออสอะไรอย่างเงี้ย ตอนนี้ก็ให้เอาออก มีขาเข้ามา อืม ก่อนอื่นก็ ปรับโครงสร้างก่อน เอ๊ะ ปรับยังไง อืม อ่า เอาขาใส่ อืม นี่ไง ดีใจ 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 มีขา ปรับกระดูกครับ เออ ปรับกระดูกได้ด้วย อ้าว ยังไง เออ เดี๋ยวปรับกระดูกดู ปรับกระดูกดู เราจะให้มันออกโครงสร้างคล้ายๆมนุษย์ครับ คล้ายๆคนนี่แหละ อ่า อ่า ยืน เออ ยืนเก๋าอยู่ ย่อหน่อย ย่อหน่อย เออ สูงไป สูงไป ไม่เท่ สูงไปไม่ดี อืม เอาละ อืม แหม เป็นสัตว์สองเท้าแล้ว ตอนนี้ โอ้ย พร้อมขึ้นสู่บนบก ขาใหญ่ไปปะ ขานี้ปะ โอ้ย ใหญ่เหมือนกัน อืม ทำไมหน้ามันเชิดเชิด <laughs> เอาปากลงมาหน่อย เฮ้ย เหมือนนกแก้ว <laughs> เออ ใส่ขาวนะ ไม่ได้ ไม่มีตังค์ อ่า ทำลาย ทำลาย อ่า เอาลายนี้ นี่เผ่าพันธุ์ใหม่ของเรา ที่จะขึ้นไปสู่บก เพื่อสร้างอารยธรรมที่แข็งแกร่ง อืม ข้างล่างก็จะเป็นของคนที่เขาเล่นใน network ครับ เรามาโชว์กัน สวยๆทั้งนั้น แต่ทำไมของเรามันเป็นอย่างนี้วะ <laughs> เออ เอา อ่า ส่งเสียงเรียกพรรคพวกขึ้นมากันเร็ว ขึ้นไปสู่โลกกว้างของยิ่งใหญ่ของเรา โอ้ย ไปไปไปกันไปกันไปกัน ไอ้พวกเขียดพวกกระปอม <laughs> ขึ้นมาบนบกกันละ อ่า สำหรับวันนี้ part นี้ก็คงต้องขอจบเพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยว part หน้าเราจะมาเล่นตอนที่อยู่บนบกกัน สำหรับนี้สวัสดีครับ